รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ วันนี้มาดูแลสุขภาพกันแบบองค์รวมกันกับโน้ตและก็พี่ภูมิค่ะ
ครับ
สาวๆเคยไหมคะ ปวดประจำเดือนช่วงที่มีเมนส์มาเนี่ยคือปวดแบบปวดทรมานมาก แทบจะลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียวอะแล้วก็ทำงานไม่ได้เรียนไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็เลยวันนี้มีคำถามมาถามคุณหมอกันค่ะว่า มีวิธีไหนไหมที่เป็นการคุมกำเนิดและช่วยลดการปวดประจำเดือนไปด้วย
อีกอันหนึ่งก็น่าสนใจ
อะไรคะ
แต่งงานกันมาครับมีลูก2 คนแล้วแต่ผู้หญิง ไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้มีลูกแล้วด้วย
มีลูกมา2 คนครับผมคุ้ณผู้ชายนี่น่า
โอ
จะถึงแต่ว่าคุณผู้หญิงไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยจะมีการ
ต้องคุยกัน
ปรับจูนอะไรกันยังไงให้เซ็กเนี่ยมันแซ่บขึ้นมาโอ้นี่ก็ถือว่าเป็นคุณแม่ที่ผู้เสียสละนะครับผมวันนี้ทำให้คุณแม่กลับมามีความสุขได้ไม่ต้องห่วงครับผมชูรักชูรสรออยู่ครับ
ค่ะ ติดตาม สักครู่เดียวค่ะ
ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้คืนนี้ จัดเต็มเรื่องการคุมกำเนิดค่ะ ซึ่งน้องๆสงสัยอยู่หลายข้อทีเดียว ไปชมกันเลยค่ะ
ยาคุมแบบฝังนะครับ ถ้าไปทำที่โรงพยาบาลครับ ต้องเสียเงินเท่าไหร่ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ไหม เราต้องให้ผู้ปกครองไปด้วยหรือเปล่า
คุณหมอคะมีคำถามหนึ่งน่าสนใจค่ะน้องไม่ได้เขียนชื่อมานะคะ เรื่องถุงยางอนามัยค่ะ บอกว่าที่กล่องถุงยางเนี่ยเขียนไว้ว่าป้องกันได้ 99% แล้วอีก 1% เนี่ยมันเสี่ยงอะไรเนื่องจากอะไรมันทะลุหรือมันยังไงรบกวนอธิบายด้วยทำไมมันถึงไม่ 100%
น้องๆทำงานเรียนหนังสือรู้จักคำว่าประสิทธิภาพกับประสิทธิผลไหมครับ รู้จักใช่ไหมครับ อันไหนมันมากกว่ากัน ประสิทธิภาพเพราะประสิทธิภาพก็คืออันที่คาดหวังว่ามันจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับแต่พอใช้งานจริงมันมีปัจจัยโน้นปัจจัยนี้ออกมาทำให้ประสิทธิผลมันน้อยกว่าประสิทธิภาพใช่ไหมครับ เอาเราลองนึกถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยออกแบบมาอย่างดีเก็บอย่างดีซื้อถูกต้องมีอมก.มีทุกอย่างหมดเลย แต่วันนั้นเกิดครึ้มขึ้นมาวานฝ่ายหญิงเอาปากคาบสวมให้หน่อย ส่วนคุณเธออยากจะให้แฟนสวยๆก็เลยทายาทาเล็บ ยาทาเล็บโดนถุงยางอนามัยปั๊บรั่วทันที เรื่องแรกเลย นะไอ้ยาอะไรนะ ลิปสติกยาทาเล็บก็ใช่เกิดวันนั้นเธอใช้มือใส่ให้คุณไปทายาทาเล็บมือหรือล้างเล็บมารั่วเหมือนกันครับ นะไอ้ที่มันสนุกมากกว่านั้นก็คือผู้หญิงส่วนใหญ่มีตกขาวไหม มีครับ และถ้าเกิดมองผู้หญิงไทยเวลามีตกขาวก็นึกว่าเป็นเชื้อโรคไปซื้อยาสอดกันทั้งนั้นเลย โดยไม่ปรึกษาหมอไอ้ยาที่เธอสอดเอาไว้อะคุณสวมถุงยางใส่เข้าไปถุงยางก็รั่ว มันมีปัจจัยเยอะมากหรือว่าใส่ผิดใส่ถูกอะไรต่างๆถอดผิดถอดถูกมันก็ออกเพราะฉะนั้นมันไม่ 100% เพราะวิธีการใช้
ค่ะ ยาคุมฉุกเฉินถ้ากินบ่อยๆ จะทำให้เกิดผลอะไรกับร่างกายคะ แล้วอาการข้างเคียงเวลากินจะเป็นยังไงคะ ถ้ากินเนี่ยประจำเดือนจะมาผิดปกติไหมคะ
มาเป็นชุดค่ะคุณหมอ แต่ว่าครบถ้วนนะคะ ครบถ้วนค่ะ
โอเคครับที่น้องถามว่าถูกต้องนะครับยาคุมฉุกเฉินเนี่ยได้รับการออกแบบมาใช้ในกรณีฉุกเฉิน หมายความว่ามีกิจกรรมกันแล้วไม่ได้ป้องกันก็กินยานั้นนะครับภายในเวลาที่บอกก็คือภายใน2ชั่วโมงถูกไหมครับนะการออกแบบนั้นเขาออกแบบสำหรับนะครับ กรณีฉุกเฉินจริงๆไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นสามีภรรยาอยู่ไกลๆเกิดมาวันนั้นมันปิ้งขึ้นมาแล้วไม่ได้พกอะไรมาเลยแล้วก็ลุยไปก่อนแล้วอันนั้นก็กินแต่ในชีวิตประจำวันถ้าเรามีกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอเราก็จะต้องกินยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆใช่ไหมครับ เราก็จะได้ขนาดของฮอร์โมนในยาคุมฉุกเฉินมากกว่าปกติที่ผู้หญิงควรจะได้ ผลที่ตามมาก็คือมันจะกระทบต่อการทำงานของรังไข่ เมื่อกระทบต่อการทำงานรังไข่ประจำเดือนอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างหรือหยุดยาวอะไรก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นการใช้ทีนี้เราก็ต้องนั่งมองว่าถ้ามันเป็นฮอร์โมนที่มีปริมาณสูงๆพอดียับยั้งการไข่ตกยับยั้งถ้าเกิดมีปฏิสนธิจะได้ฝังตัวไม่ได้ ฮอร์โมนต้องเยอะหรือน้อย มาก ต้องมากไม่ใช่น้อยถูกต้องไหมครับฮอร์โมนมากๆมีอาการอะไรสำคัญที่เราเคยได้ยินกัน อาเจียนคลื่นไส้ นะครับนั่นก็คืออาเจียนคลื่นไส้เวียนหัวบ้านหมุนไปหมดเลย
ก็ยาคุมแบบฝังนะครับ อยากทราบว่าถ้าไปทำที่โรงพยาบาลครับเสียเงินหรือเปล่าแล้วต้องเสียเงินเท่าไหร่ ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ไหมแล้วก็
ยาคุมแบบฝังของผู้หญิงของผู้ชาย
ของผู้หญิงครับ
ของผู้หญิงโอเค
ครับแล้วก็ต้องให้ผู้ปกครองไปด้วยหรือเปล่า
โอเคครับแหมเป็นคำถามที่ดีมากเลยถ้าอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะเวลาจะไปทำเขาเรียกว่าการรักษาอะไรต่างๆนี่จะต้องให้ผู้ปกครองไปเซ็นนั้นตรงไปตรงมานะครับการฝังยาคุมก็เป็นเรื่องหนึ่งอันนั้นนะครับทีนี้ยาคุมกำเนิดชนิดฝังเป็นยาคุมที่ปลอดภัยนะครับนี่จะเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์ขึ้นอยู่กับนโยบายของโรงพยาบาลที่ไปถ้าเป็นโรงพยาบาลซึ่งเขาอาจจะได้อะไร เขาเรียกทุนสนับสนุนการคุมกำเนิดอะไรมาก็อาจจะไม่เสียหรือถ้าเกิดเสียก็เสียไม่มากนะครับก็แนะนำว่าให้ไปโรงพยาบาลของภาครัฐหรือสถานีอนามัยซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเรียกโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยนะถ้าเขามีเรื่องนั้นอยู่ก็ใช้ได้นะครับ
วันนี้ชูรักชูรสมีวิธีคุมกำเนิดมาแชร์หลายวิธีเลยค่ะ ใครที่กำลังอยากมีรักและเซ็กอย่างรับผิดชอบ ตามมาฟังทางนี้กันเลยค่ะ วิธียอดนิยมก็คือการกินยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวม ซึ่งมีทั้ง 21 เม็ดและ 28 เม็ด แตกต่างกันที่จำนวนตัวยาและวิธีการรับประทานค่ะ ใครขี้ลืม วิธีนี้ไม่เหมาะสมนะคะ วิธีต่อไปรู้จักเอาไว้แต่ไม่ควรใช้เป็นประจำนะคะ นั่นก็คือยาคุมกำเนิดฉุกเฉินค่ะ กินหลังมีเซ็กให้เร็วที่สุดหรือภายใน 72 ชั่วโมง แต่มักจะส่งผลให้ประจำเดือนผิดเพี้ยน และไม่ควรกินเกิน 2 แผงต่อเดือนค่ะ ส่วนยาฉีดคุมกำเนิดนั้น เป็นการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ มีให้เลือกก็คือแบบออกฤทธิ์ 1 เดือน และแบบออกฤทธิ์ 3 เดือน ฉีดง่ายคุมกำเนิดได้ดี อาจส่งผลให้ประจำเดือนกระปริบกระปรอยในช่วงแรกค่ะ ยาฝังคุมกำเนิด จะฝังยาหลอดเล็กๆแบบ 1 หรือ 2 หลอด แล้วแต่ชนิดของยา เข้าใต้ผิวหนังบริเวณท้องแขนด้านใน เป็นการคุมกำเนิดระยะยาว 3-5 ปีค่ะ แต่สาวๆ อาจจะมีประจำเดือนกระปริบกระปรอย และน้ำหนักขึ้นค่ะ ห่วงอนามัย เป็นการคุมกำเนิดระยะยาวเช่นกันค่ะ เป็นการใส่ห่วงคุมกำเนิดในโพรงมดลูก เพื่อขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อน เป็นการคุมกำเนิดแบบไม่มีผลของฮอร์โมนนะคะ จึงไม่เกิดปัญหาประจำเดือนเพี้ยน แต่ต้องคอยเช็คสายห่วงเป็นระยะค่ะ แผ่นแปะคุมกำเนิด คือการใช้แผ่นแปะที่มีฮอร์โมนคุมกำเนิด แปะบริเวณสะโพก ท้องน้อย ต้นแขน หรือแผ่นหลังส่วนบน โดยจะเปลี่ยนแผ่นทุกสัปดาห์เป็นเวลา 3 สัปดาห์ แล้วเว้น 1 สัปดาห์ไม่ต้องแปะ แล้วค่อยเริ่มแผ่นใหม่ค่ะ และสุดท้าย ถุงยางอนามัยก็ยังเป็นวิธีคุมกำเนิดที่สะดวกสบาย และสามารถป้องกันได้ทั้งการติดโรคและการติดลูกอีกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ การเลือกวิธีคุมกำเนิด ต้องย้ำว่าควรเลือกในแบบที่ชอบ และต้องใช่สำหรับตัวเราเองด้วย ถ้าจะให้ดีปรึกษาแพทย์เพื่อความมั่นใจในการเลือกใช้ก็ได้ค่ะ
ว่ารักคืออะไร
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยนะคะ ถ้าหากสัญญาณของสุขภาพเริ่มส่งสัญญาณความผิดปกติเนี่ยต้องรีบแก้ไขกันเลยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากกูรูรักของเรานะคะ แพทย์หญิงวันวิพุธสารพสิทธิ์วงศ์หรือว่าคุณหมอฟ้าคนเก่งของเรานั่นเอง สวัสดีค่
สวัสดีค่
คุณหมอฟ้า
ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามแรกค่ะที่ Facebook ชูรักชูรสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปวดประจำเดือน
ค่ะ
บอกว่าปวดมากเหมือนจะสิ้นใจเลยค่ะ คุณหมอคะ เวลามีประจำเดือนเนี่ยปวดปากมดลูกทุกครั้งมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นอะไรไหมคะ ตอนนี้อายุ 29 ปีค่ะ
อืม
ปวดทุกครั้งที่มีประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนเนี่ย จริงๆก็มาน้อย 3-4 วันเท่านั้นเอง ลิ่มเลือดก็มีบ้างค่ะ บางครั้งก็มีเป็นก้อนใหญ่ออกมาด้วยนะคะ อย่างนี้ทำยังไงจะหายปวดคะ คือได้ยินว่ายาคุมกำเนิดช่วยได้จริงไหมคะ และต้องคุมด้วยวิธีไหนคะ
อืม
อายุเท่าไหร่ถึงจะหายปวดคะจำไม่ได้ว่าเริ่มปวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ แต่ปวดมาหลายปีต่อเนื่องกันแล้วค่ะ
จริงๆเป็นได้นะคะ หลายคนก็คือขณะที่ปวดอยู่ดีๆก็หน้าซีดเป็นลมอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอ้ครับ
มี เพราะว่ามันเกิดจากการอักเสบบริเวณมดลูกที่มันกำลังจะมีเขาเรียกว่าการลอกตัวของผนังมดลูกออกมา แล้วมันก็เกิดการอักเสบบริเวณนั้น
ค่ะ
เกิดการบีบรัดบริเวณนั้น รวมๆกันแล้วมันก็เลยทำให้มีอาการเจ็บปวดได้
อืม
keyword ที่คิดว่าน่าสนใจคือปวดปากมดลูกอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ปวดหน่วงๆทั่วไปแต่ว่าเหมือนปวดข้างในลึกๆ
ครับ
เพราะว่าน้องเขาบอกมาเลยว่าเป็นปวดปากมดลูก
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันปวด1ปวดมากแล้วก็รุนแรงนะคะ แล้วก็ปวดเนี่ยวันหลังๆอ่ะเริ่มมากกว่าวันแรก แถมมันเป็นปวดข้างในลึกๆเนี่ยจึงแนะนำว่าอย่าชะล่าใจไปพบคุณหมอสูตินรีแพทย์เพื่อตรวจภายในดูดีกว่า เพื่อที่จะได้รู้ว่าอาการปวดที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
อืม
อืม
ก่อนที่จะตัดสินใจรักษาโดยการใช้ยาคุมด้วยตนเองเพราะว่าสาเหตุมันเป็นได้หลายอย่างค่ะพี่โน้ต
ครับ
ค่ะ
อืม
อาการที่ปวดประจำเดือนเนี่ยที่น้องเขาสงสัยก็คือมีเรื่องของลิ่มเลือด แล้ว
อืม
ครับ
ก็สงสัยว่าประจำเดือนมาน้อยบอกมา 3-4 วัน น้องต้องเข้าใจก่อนว่าประจำเดือนของผู้หญิงส่วนใหญ่จริงๆก็จะมาในช่วง 3-7 วันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น 3-4 วันไม่ได้ถือว่ามาน้อย ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่มาปกติ
อืมปกติ
ค่ะ
ลิ่มเลือดมันจะเจอได้ในวันที่ประจำเดือนมามาก ซึ่งมันจะเป็นวันที่1หรือวันที่2ของรอบเดือน ก็คือเหมือนเลือดมันออกไว มันก็เลยเกิดการแข็งตัวก่อนที่มันจะเหมือนมีการออกมา
อืม
ทางช่องคลอด ก็เลยทำให้มีเป็นลิ่มเลือดได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาในปริมาณที่เยอะที่เราต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยอาจจะแบบทุก1ชั่วโมงหรือทุก2ชั่วโมงอันนั้นคือมามากเกินไปละ คือมาค่อนข้างหนัก ถึงแม้จำนวนวันอาจจะ 3-4 วัน แต่ว่ามาทีหนึ่งหูวันหนึ่งมันมาเยอะมาก อันนี้เป็นสัญญาณที่ว่าเอ๊ะมันอาจจะมีเนื้องอกในมดลูกหรือว่ามีก้อนเนื้อหรือเปล่า
ครับ
ก็พวกนี้ต้องอาศัยการตรวจภายในเข้าช่วย เพื่อที่จะได้รู้ว่าปัญหาหลักๆมันมาจากอะไร
ค่ะ
ก็จะได้ให้การรักษาที่ถูกต้อง
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมันปกติหมดทุกอย่างเลย หรือว่าก้อนเนื้อขนาดเล็กบางชนิดเนี่ย แล้วก็คุณหมอเขาดูแล้วว่าไม่ได้เป็นอันตราย การทานยาคุมเนี่ยช่วยได้ในแง่ที่ว่า เราไม่สนใจระดับฮอร์โมนของผู้หญิงในร่างกายแล้วเราก็ให้ฮอร์โมนน้อยๆของยาคุมเนี่ยเข้าไปคุมไว้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผนังมดลูกมันก็จะไม่หนาเหมือนปกติที่มันเคยมีก้อนเนื้อมีติ่งเนื้อพวกนี้ค่ะ มันก็จะบางลงแล้วก็ทำให้ประจำเดือนมาน้อยลงซึ่งก็
ครับ
อืม
อาจจะส่งผลให้การปวดประจำเดือนเนี่ยลดลงได้ด้วยในหลายๆเคส
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาการปวดแบบนี้แล้วก็ปวดค่อนข้างมากแถมบางทีมีลิ่มเลือดด้วยไปตรวจภายในก่อนดีกว่าแล้วก็ปรึกษาคุณหมอน่าจะปลอดภัย
ครับ
อืม
ที่สุดนะคะ
คำถามต่อไปครับคุณหมอฟ้าครับจากทาง Facebook นะครับผม
ค่ะ
ดิฉันมีเพศสัมพันธ์เดือนละ 3-4 ครั้งครับบางเดือนไม่มีเลย แต่รู้สึกว่ามันไม่ฟิตครับ ตอนนี้เลยซื้อสมุนไพรมาลองสักหน่อย ราก30เห็นว่ากำลังมาแรง
โอ้
ทานได้ 3-4 วันครับรู้สึกเหมือนแบบหน่วง
ค่ะ
มดลูกลงก้นครับเป็นปฏิกิริยาของยาที่ทานหรือเปล่าคะ เหมือนกับให้มัน fit and firm แล้วมันเป็นเพราะอะไรช่องคลอดถึงได้หลวมคะทั้งนี้ก็ไม่ค่อยจะมีกิจกรรมทางเพศเท่าไหร่
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการกระชับของช่องคลอด
ครับ
บริเวณช่องคลอดมันก็ประกอบด้วยเนื้อเยื่อแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆเพราะฉะนั้นที่เราพบว่าปัจจัยที่ทำให้ช่องคลอดเนี่ยมันไม่กระชับก็คืออะไรก็ตามที่มันทำให้เนื้อเยื่อกับกล้าม
ครับ
อืม
เนื้อบริเวณนั้นน่ะมันไม่แข็งแรง
อืม
ก็จะเจอตั้งแต่คลอดบุตร
ค่ะ
ครับ
หลายๆรอบหลายๆครั้งเพราะว่าเวลาตั้งท้องแต่ละทีอ่ะเนื้อเยื่อต่างๆมันก็จะเขาเรียกว่าถูกขยายถูกยืดออก
ค่ะ
ครับ
ต่อให้คลอดน้องเสร็จไปแล้วมันก็จะไม่ได้กลับมากระชับเหมือนเดิมอันนี้หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
มีลูกหลายคน
ท้องใช่ตั้งท้องบ่อยๆมีลูกบ่อยๆก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความกระชับมันลดลงได้
ครับ
อย่างที่สองน้ำหนักตัวเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะมันเพิ่มแรงดันในช่องท้องแล้วก็มีผลต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตรงอุ้งเชิงกรานที่ช่วยในเรื่องของความกระชับได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นปัจจัยพวกนี้ถามว่ารักษายังไงได้บ้างโอ้โหปัจจุบันการแพทย์ก้าวหน้ามากเมื่อก่อนอาจจะต้องไปเจอคุณหมอผ่าตัดที่เขาเรียกว่า repair
ครับ
อืม
คือผ่าตัดทำให้ไอ้ที่เนื้อเยื่อที่มันหย่อนยานยืดย้วยมันกลับมากระชับขึ้น เดี๋ยวนี้ก็คือมีเป็นพวกเครื่องมือที่เป็นเลเซอร์พี่ภูมิ
ไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ไม่ต้องผ่าตัดเอา probe เข้าไปยิงเลเซอร์ทีเดียวก็เหมือนใหม่
โอ
เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
้
ไปปรึกษาคุณหมอได้ถ้าเรารู้สึกว่าไม่กระชับ
ว้าว
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกลองออกกำลังกายให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ย มันได้ใช้งานก่อนก็คือการออกกำลังกายที่เรามักจะเรียกว่าคีเกล
ค่ะ มีท่าไหนแนะนำ ซีเกอร์อ๋อขมิบ
คีโก้คือการขมิบ
ขมิบใช่
อืม
รูทวารนั่นแหละครับผม
ค่ะ
มันคือสอดคล้องกล้ามเนื้อ
เนาะเป็นกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานใช่
อันเดียวกัน
อืม
เพราะว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานลักษณะมันจะเหมือนเป็นโดมอะค่ะ
ครับ
เวลาเราขมิบหรือว่าเราหายใจเข้าหายใจออกที่เขม่าท้องให้จินตนาการว่าเหมือนเราดึงไอ้โดมอะขึ้น
ค่ะ
ด้วยมันก็เป็นการกระชับอุ้งเชิงกรานแบบหนึ่ง
อืม
ตอนนี้สาวๆนิยมเล่นพวกแบบยกเวทท่าสควอตแล้วให้กล้ามเนื้อก้นแบบ
ได้
ใหญ่ firm แน่นพวกนั้นช่วยไหมครับ
อันนี้คือมีท่าประกอบด้วยนะว่าให้กล้ามเนื้อก้นมันต้องแบบดู
เห็นใน IG สมัยนี้คือแบบก่อนหน้านี้คือสาวๆให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าอก
อืม
อา
แต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเขาให้ความสำคัญเรื่องของก้น
ใช่ ใช่
พวกท่าสควอตแบบกล้ามเนื้อโอ้ใช่มาแน่น
ชอบเลย ดูแจ่มเลยชอบ
แน่นๆเลยแน่นๆเลยแพรแอส
ซึ่งช่วยนะคะพี่ภูมิถ้าเป็นช่วงจังหวะที่เขายกเขามีการใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแล้วก็มีการดึงกระชับกล้ามเนื้อ
ครับ
อุ้งเชิงกรานขึ้นมาด้วย
อืม
บางคนน่ะคือออกแบบนี้ก็จริงแต่ว่าไม่มีการเขาเรียกว่าใช้แรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไม่มีการดึง
ไม่ได้ใช้ core muscle ใช้ผิด
จังหวะของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมาด้วยกลายเป็นว่ายิ่งยกของหนักๆอ่ะ
ยิ่งไม่ดี
ยิ่งหย่อนยานกว่าเดิม
โอ
เอาชีวิต
เพราะว่ามันเหมือนยิ่งโหลดแรงดันลงไปในช่องท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยยกได้
้ อา ค่ะ
ครับ
แต่หาเทรนเนอร์เก่งๆที่แบบช่วย train เราได้เหมาะสมดีกว่าไปเห็นปุ๊บเอ้ยฉันยกเองเลยดีกว่า
ครับ ยกผิดยกถูก
อืม
ยกผิดท่าปุ๊บแทนที่จะกระชับกลายเป็นหลวมกว่าเดิม
หย่อนยานอีก
แล้วก็ราก 30คนที่มีปัญหาเรื่องของช่องคลอดไม่กระชับเนี่ยราก30ไม่น่าจะตอบโจทย์
ค่ะ อืม
เพราะว่าราก30เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งซึ่งมันออกฤทธิ์ก็คือมีฮอร์โมนผู้หญิงตามธรรมชาติที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนเหมือนช่วงหนึ่งที่ตะกี้คุยกับโน้ตว่าเราเคยคิดมาก่อนอย่างกวาวเครือ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งราก30เนี่ยมันก็จะมีเป็นเขาเรียกฮอร์โมนผู้หญิงตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่ากินยาคุมอยู่ยิ่งไม่แนะนำให้ทานราก30ใหญ่เลยเพราะว่าปริมาณเอสโตรเจนมันจะเยอะเกินไป แล้วเอสโตรเจนเนี่ยมันจะไปมีผลช่วยกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานบ้างส่วนใหญ่จะเหมาะกับคนที่ขาดหรือว่าพร่องเอสโตรเจนเช่นผู้หญิงใกล้วัยหมดประจำเดือน
อืม
หรือว่าวัยทองไปแล้วก็คือเหมือนมันช่วยทดแทนฮอร์โมนที่มันขาดหายไปแต่ถ้ายังวัยยังสาวๆอยู่ยังไม่ได้หมดประจำเดือนราก30ไม่น่าจะตอบโจทย์นะคะ
ครับ อืม
อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายจากทาง Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีลูก2คนแล้วนะคะ อยากจะรู้ว่าเวลามีอะไรกับสามีทำไมไม่มีความรู้สึกอะไร
อืม
ไม่เคยถึงจุดสุดยอด คิดว่าเหมือนผู้หญิงทุกคนหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้ แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะ และตอนนี้น้ำหนักตัวเนี่ย100กว่ากิโลกรัมค่ะ
โอ้
อืม
อันดับแรกเอาเรื่องของความสุขทางการมีเพศสัมพันธ์ก่อน จากงานวิจัยเราพบว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลก ผู้หญิงหลายคนก็คือไม่เคยเจอจุดสุดยอดเลยจนกระทั่งตายจากโลกใบนี้ไป
อื ม
โอ้อันนี้
แล้ว
ถึงแม้จะน้ำหนักไม่ถึง 100โลก็ตาม
เคยได้ยินมาเหมือนกันนะ
ใช่ใช
หลายคนไม่เคย
่
อ๋อ
เจอเลยนะ
แล้วยิ่งในประเทศที่บางทีอาจจะมีความรู้สึกว่าเรื่องเพศไม่ควรจะออกมาพูดมากหรือว่าเป็นเรื่องน่าอายไม่อยากปรึกษาคุณหมอ
อืม
จริงๆก็อาจจะเยอะกว่าที่ต่างประเทศที่เขาทำวิจัยมาด้วยซ้ำ
โอ้ โอ้ครับ
เนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกถามว่าทำไมไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่ากลไกการทำงานของผู้หญิงกับผู้ชายมีความแตกต่างกัน ของผู้ชายเนี่ยโดยธรรมชาติก็จะสร้างมาให้ถึงจุดสุดยอดง่ายกว่าอยู่แล้วเพราะว่าพอถึงจุดสุดยอดปุ๊บเขาก็มีการเขาเรียกว่าหลั่งเชื้อนำเชื้อออกมาเพื่อแพร่พันธุ์แต่ว่า ของคุณผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระบวนการมันซับซ้อนกว่านั้น
อืม
ต้องอาศัยการวอร์มเครื่องค่อนข้างนานแถม
ค่ะ
อืม
จุดที่จะกระตุ้นเนี่ยในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม
อืม
มันก็จะมีจุดกระตุ้นหลายจุดบางคนก็ถูกกระตุ้นจากข้างนอกที่เราเรียกว่าจากคลิตอริสซึ่งมันเป็น
ครับ อืม
จุดตุ่มที่มันอยู่ข้างนอกใกล้ๆรูปัสสาวะค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางคนเนี่ยจุดที่จะกระตุ้นให้ถึงจุดสุดยอดได้ดันอยู่ในช่องคลอดที่เขาเรียกว่า
อื
G-spot
ม
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นมันก็จะถึงจากการสอดใส่แล้วมันต้องไปกระตุ้นจุดตรงนั้นในช่องคลอดได้ด้วยหรือบางคนก็คือถึงจุดสุดยอดได้จากการที่เขาเรียกว่าเล้าโลม
ครับ อืม
อืม
ในบริเวณอื่นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เรารู้จักร่างกายตัวเองเหมือนเรารู้จักว่าหน้าอกสองข้างเราจะเท่ากันไม่เท่ากันมันจะหย่อนยานหรือยังมันจะยังไงเนี่ย
สำคัญนะเรื่อง อืม
มันเป็นเรื่องปกติมากเพราะเรามีหน้าที่ต้องดูแลร่างกายตัวเอง
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีความสุขกับคู่ของเราได้เราต้องรู้ว่าจุดไหนของ
แล้วนี่ครับ
อืม
ร่างกายที่สัมผัสแล้วเนี่ยทำให้เรามีความสุขนะคะ
อ่า
ก็ต้องเปิดอกคุยกับแฟน
อืม
เพราะบางคนอาจจะเกิดความเกรงใจว่าเอ๊ะถ้าบอกแฟนเหมือนจะทำให้แฟนรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าว่าแบบ
ครับ
ไม่กล้าพูดเนาะ
แฟนไม่เก่งหรือเปล่าอะในมุมมองของผู้ชายโอเคไหมพี่ภูมิ
เออ
แน่นอนแน่นอน
ถ้าผู้หญิงจะพูด
ผู้ชายทุกคนน่ะอยากให้แฟนถึงจุดสุดยอด
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ายิ่งเขาให้ความรู้กับเราเนี่ยเรายิ่ง คำทางถูกเลยแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้หญิงท่านนี้ทำก่อนก็อาจจะศึกษาตัวเองก่อนก็ได้
เออ ค่ะ
ลองแบบสัมผัสตัวเองเฮ้ยฉันใบหูหรือตรงจุดไหนมีอารมณ์เร้าพอเราเริ่มสัมผัสเราเริ่มรู้แล้วแหละว่าจุดนี้จุดนี้ดีก็ไปสื่อสารกับแฟน
ค่ะ
แล้วก็ลองช่วยกัน ผู้ชาย happy แน่นอนครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปแล้วไปด่าว่าเขาแกมันเฮงซวยไม่เคยทำให้ฉันเสร็จเลยเราอาจจะบอกก็ได้ว่าเนี่ยตัวเองคือเธอเชื่อไหมว่าฉันยังไม่รู้จักร่างกายฉันเลยฉันยังไม่รู้เลยตรงไหนมันเล้ามันเดี๋ยวเรามา
ช่วยสำรวจให้หน่อยสิเออ
เหมือนแบบเหมือนสาวซิงอ่ะผู้ชายมันมีความบ้าบอมันจะชอบอะไรเฮ้ยจริงเหรอเธอแบบไม่เคยเลยนะได้เดี๋ยวเราจะทำให้เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย อะไร เออ
ผู้ชายมันชอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาไปหลอกมัน
แต่ว่าอย่างอื่นที่อาจจะต้องนึกถึงไว้นิดนึงคือเรื่องน้ำหนัก
ครับ
ค่ะ
เหมือนที่ตะกี้คำถามก่อนหน้านี้ได้ตอบไปอย่างที่ฟ้าบอกคือภาวะที่น้ำหนักเกินอ่ะมันส่งผลให้ช่องคลอดความกระชับมันจะน้อยลงหรือว่ามีปัญหาความกระชับของช่องคลอดได้ ซึ่งผู้หญิงจะถึงจุดสุดยอดได้อ่ะเรื่องนึงคือการบีบตัวของกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานที่มันจะต้องถี่พอสมควรในการกระตุ้น
ค่ะ
ระบบประสาทให้มันถึงจุดสุดยอดเพราะฉะนั้นในเวลาช่องคลอดไม่กระชับเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้ถึงจุดสุดยอดได้ยาก เพราะฉะนั้นนอกจากการ explore สำรวจตัวเองแล้วเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยก็อาจจะต้องไปดูเรื่องความกระชับของช่องคลอดด้วยแล้วก็ในเชิงสุขภาพทั่วไปสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่ได้สูง180 190 น้ำหนัก100กิโลเนี่ยแนะนำว่าให้เริ่มใส่ใจสุขภาพค่อยๆลดน้ำหนักลงมาจะดีกับตัวเองมากกว่าไม่ใช่แค่
ครับ อืม
ค่ะ
เรื่องสุขภาพทางเพศอย่างเดียว
ใช่ครับผมก็
ค่ะ
เอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้ค่ะ
จัดไป ครับโอเควันนี้ก็โอ้เคลียร์ได้ความรู้ดีๆไปเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเรานะครับผมคุณหมอฟ้าแพทย์หญิงวันวิพุธสรรประสิทธิ์วงศ์ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
มากๆค่ะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจาก
ะ
ps.co.style ค่ะ
วันนี้ผมโน้ตขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ารายการชูรักชูรสสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร